เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย พวกเราเยอะพวกเราเยอะใคร สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันตอนเช้านะตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะตื่นเต้นมากเพราะว่าจะเป็นครั้งแรกนะคะที่มอส จะ ขับมอเตอร์ไซค์กันไปงาน Born Free ค่ะทุกคนปกติเราขับแต่รถยนต์ใช่ไหมแล้วก็เราก็ได้ chopper มาแล้วนะคะแต่ว่ามอสอะเพิ่งได้มาเมื่อวานเมื่อวานช่วงประมาณแบบช่วงครึ่งเช้าทุกคนแล้วมันก็ไม่มีเวลาฝึกขับ มันเป็นรถ custom แล้วเราก็ยังไม่เข้ามือเรานะคะมันก็เลยตัดสินใจเอาเป็น FXRT นะคะ Harley Davidson ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ คันนี้นะคะไปเรียกพี่ชาละวันแล้วกันส่วนคนขับเรียกพี่ไก่ทองนะคะส่วนมอสลาก็เป็นนางวันทองเหรอ <laughs> ก็เดี๋ยวระยะทางนะคะมันจะประมาณหกสิบห้ากิโลนะคะจากอ่าอ่าในตัวเมืองลอสแอนเจลิสนะตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งอยากจะบอกว่าฟ้าครึ้มมากทุกคนไม่รู้ว่าฝนมันแบบจะตกหรือเปล่านะแล้วก็ปัญหาที่เรากำลังเป็นกังวลก็คือ อ๋อนี่ พี่ตากล้องบอกว่า hydraulic lifter อะไรสักอย่างแถวเนี้ยมันเร่งไม่ขึ้นมันเร่งได้แค่เท่าไหร่นะ
มันมันทำให้รถเร่งอัตราเร่งไม่ขึ้น
อ่า
ช่วงที่ความเร็วหกสิบขึ้นไปมันเร่งไม่ค่อยขึ้น
คือถ้ารถขับที่ความเร็วหกสิบไมล์ต่อชั่วโมง
ขึ้นไป
มันจะเร่งไม่ขึ้นนะมันจะไม่มีแรงก็เผื่อถ้ารถขึ้นนงขึ้นเนินเพราะมันต้องมีภูเขาด้วยเนาะไม่รู้ว่าเออจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของรถเก่านะแล้วก็เนี่ยเราทำมาแล้ว
ไม่มีแรง torque อ่ะ ไม่เพราะว่าเอาไปซ่อมไม่ทัน
เออเอาเราเราเราไปเอาไปซ่อมไม่ทันไงโอเคเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เผื่อรถติดหรือว่ายังไงเนาะทุกคน
ถ้ามัวไปซ่อมไม่ทันหรอก
วันนี้เราก็ใช้เป็นหมวกแบบ ใบเต็มนะเพราะว่าครึ่งใบมันไม่ไหวเพราะมันไกลแล้วก็เราจะมีหูฟังไว้คุยกับพี่ไกรทองด้วย แน่นหน้ามากเลย ตื่นเช้ามาตาบวม ห้านะคะ ตาพร้อมทุกคน เส้นที่เราจะใช้นะคะก็เราจะใช้เส้น Freeway หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะหรือว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งก็เป็นชื่อเดียวกับช่องมอสเลยนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์รถไม่ค่อยเยอะนะคะก็คือการขับมอเตอร์ไซค์บนทางด่วนหรือที่เรียกกันว่า freeway ในอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีกฎที่ต้องรู้นะโดยเฉพาะในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะมีกฎที่แตกต่างจากรัฐอื่นค่ะทุกคนก่อนอื่นเลยรถเนี่ยจะต้องแรงพอคือมอเตอร์ไซค์ที่จะขึ้นทางด่วนได้เนี่ยจะต้องมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีขึ้นไปนะคะถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยถ้าเจอตำรวจก็เรียกได้เลยนะคะส่วนเรื่องช่องทางขี่เนี่ยเราสามารถขี่ได้หมดทุกเลนเลยนะคะเลนที่หลายคนแนะนำให้วิ่งก็คือเลนซ้ายสุดค่ะเพราะว่าจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าเป็นเลนที่รถจะไม่มีเบี่ยงเข้าเบี่ยงออกนะคะไม่ต้องคอยระวังทางแยกเหมือนกับเลนขวาสุดอันนั้นก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะแต่ว่าขับเลนซ้ายเนี่ยรถค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วแบบมากๆเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราขี่ไม่เร็วพอมันก็จะเสี่ยงแบบโดนเบียดหรือว่าถูกบีบให้หลบได้เหมือนกันนะคะ มาพูดถึงความเร็วนะคะ ถ้าจะขับรถ freeway ในแคลิฟอร์เนียเขาจะให้วิ่งได้ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าที่นี่นะคะ นอกจากเขาจะมีกฎว่าห้ามขับเร็วเกินแล้ว ห้ามขับช้าเกินด้วยนะทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ ขับช้าเกินก็ผิดกฎหมายนะคะ เขาบอกว่าห้ามขับช้าเกิน สี่สิบห้า ไมล์หรือว่า เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เพราะว่าการขับรถช้าเนี่ยมันยิ่งอันตรายนะทุกคน และก็โดนปรับได้ด้วยนะจ๊ะ อ้าว ตอนนี้เราขับมาถึงตัวเมืองดาวน์ทาวน์ลอสแอนเจลิสกันแล้วค่ะ เส้นที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นไปทางตะวันออกของลอสแอนเจลิสนะคะ ก็คือหันหน้าเข้าแดดเลยนะทุกคนโชคดีนะคะ ที่มันไม่มีแดดไม่อย่างนั้นเราได้แสบตาแน่ๆเลย และตอนนี้เราก็อยู่บน Interstate ไฟว์ แล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นถนนสายหลักที่โคตรจะสำคัญเลยนะคะ เป็นถนนเส้นตรงระหว่างทางตอนใต้สุดนะคะ ขึ้นไปเหนือสุดของฝั่งตะวันตกอเมริกาค่ะ เริ่มจากเมืองซานดิเอโกนะคะ ที่อยู่ติดกับประเทศเม็กซิโกนะคะ แล้วก็ขึ้นไปจนถึงรัฐวอชิงตันนะคะ เมืองซีแอตเทิลนะคะ ที่ติดกับประเทศแคนาดา ก็เป็นถนนที่ยาวมากๆนะคะ สองพัน กว่ากิโลเมตรค่ะทุกคน และเส้นนี้เห็นไหมว่ารถเยอะเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้องขับอยู่ช่องแบ่งเลนนะคะ จริงๆแล้วการขับแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายนะคะ ถ้าอยู่รัฐอื่น แต่โชคดีมากค่ะ รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐเดียวในอเมริกานะคะ ที่เขายอมให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถขับแทรกระหว่างรถตอนรถติดได้นะคะ หรือที่เรียกว่า lane splitting นะคะ อ๋อ ทุกคนทุกคนคันขวามายังไงวะเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นแบบจุดบอดนะอ่ะทุกคนลองดูซ้ำใหม่นะ เราขับมาตรงกลางแล้วเขาก็มาเบียดนะ เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นมุมที่เขามองไม่เห็นก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะ การขับอยู่ช่องตรงกลางเนี่ยทุกคนอ่ะแล้วเราก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าถนนเนี่ยสี่เลนนะ ฝั่งซ้ายก็สี่เลนทั้งหมดแปดเลนนะคะ และถ้าขับมาเรื่อยๆนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะเรียกว่าเลน เอช โอ วี นะคะ หรือว่าเลน carpool ค่ะ ซึ่งก็จะมีไว้ให้รถยนต์นะคะ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป หรือว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาใจดีค่ะ ถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาคนเดียวก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้นะคะ เป็นสิทธิพิเศษที่หลายรัฐไม่มีนะคะ แต่ว่าเราจะเข้าจะออกได้ตามอำเภอใจไม่ได้นะคะ เราก็ต้องคอยดูนะคะ ถ้าเส้นทึบแบบนี้เราก็ยังขับเข้าไม่ได้นะคะ เราก็ต้องรอให้เส้นปะก่อนเราถึงจะออกได้นะคะถ้าเกิดว่าใครขับรถยนต์มาคนเดียวแล้วเผลอเข้ามาช่องนี้นะคะ ก็จะโดนค่าปรับ สี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะคะ โหดมาก เพราะว่าบนทางด่วนเนี่ยจะมีรถตำรวจนะคะ ทั้งเป็นทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะคะ เขาเรียกว่า highway patrol ถ้าขับมาเจอนี่โดนเต็มๆเลยค่ะ โอ้โห ดูทางด่วนที่นี่นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเลนนะคะ ไปทางขวาเพื่อจะออกจาก freeway นะคะ ก็ต้องใช้เวลา มากๆเลยนะในการเปลี่ยนเลน แล้วก็รถมันวิ่งเร็วมากๆนะคะ การขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ตาก็ต้องดูแผนที่นะคะ ก็ต้องคอยมองเพราะว่าบางทีรถยนต์เขาก็ไม่ได้สังเกตเราเนาะ ตอนนี้มอสก็กำลังจะออกไปนะคะ บนถนน local นะคะ ซึ่งก็จะ เขาเรียกว่าเข้าเมือง Orange County นะคะ เป็นทาง North Tustin นะคะ ทุกคนลองมองไปสิ เมืองนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ มีภูเขาอะไรอย่างเงี้ย มองไปไกลๆนู่นเห็นไหม เส้นทางเข้าไปงาน Born Free เนี่ย ก็จะเป็น เส้นแบบ local นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแวะ เข้าห้องน้ำแล้วก็หาอะไรกินกัน ตอนนี้ก็ใกล้งานแล้วค่ะ ทุกคนลองดูเมืองนี้ดิ ขวามือเขามีสวนสาธารณะขนาดใหญ่เลยนะคะ คือพอเราออกมาจากทางด่วนปุ๊บ อันเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งนะ และที่สำคัญน้ำมันถูกกว่าในเมืองลอสแอนเจลิสด้วยนะคะ แถวนี้เขาก็มีครบนะคะ มี ห้างสรรพสินค้า มีอาหารของกิน มีร้านอาหารไทยเยอะอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย ครึ่งชั่วโมง รถมันเก่าแล้วมันค่อนข้างที่จะสั่นหน่อยนะทุกคนสั่นแล้วตอนนี้ปวดฉี่มากเดี๋ยวเรามา ฝากห้องน้ำให้กับ Starbucks เฮ้ยแล้วก็มีเห็นเจอรถคันอื่นเขาจอดกันด้วยนะ รถเราก็จอดตรงนู้นนะตอนแรกเราก็คุยกับพี่ไก่ทองบอกว่าเฮ้ยเราจะหยิบหมวกกันน็อกมาดีไหมเพราะ แต่แต่พี่ไก่ทองบอกว่าเฮ้ยหมวกวางไว้ตรงนั้นแหละเพราะว่าคนที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไว้ใจเฮ้ยถ้าใครหยิบไปเราจะไม่มีหมวกขับเข้าไปในงานด้วยไงเพราะว่าถ้าเราขับรถแบบไม่มีหมวกกันน็อกมันก็ไม่ได้ถูกไหมแล้วก็เราก็เลยต้องนั่งแบบมองหมวกตัวเองแล้วก็ถ้า ขับรถที่นี่นะตอนแรกเราคิดอยู่ว่าเราจะแวะปั๊มดีไหม แต่อย่างนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าเราแวะปั๊มอะปั๊มที่เนี่ยมันไม่ได้มีห้องน้ำแบบเยอะๆเหมือนเมืองไทยนึกออกปะห้องน้ำมันจะมีห้องน้ำในอ่ามินิมาร์ทของเขามีแค่ห้องเดียวแต่อย่างน้อยสตาร์บัคเขาก็มีสองห้องนะก็ยังเข้าสบายใจกว่าแล้วเราก็เดี๋ยวแวะกินกันตอนเช้าๆนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ มัฟฟินมัฟฟิน ชี อันนี้ชอบมากเมนูโปรดเลยเป็น cheddar cheese กับ sausage ก็ก็สตาร์บัคตรงนี้นะคะ ห่างจากตัวงานประมาณสิบไมล์ไม่ได้ไกลมากเนาะตอนนี้ก็แปดโมงแปดโมงครึ่งนะคะทุกคนเหมือนงานเขาเปิดสิบโมงไม่รู้ว่าเราไปถึงแล้วเขาให้เข้างานได้เลยหรือเปล่าเพราะว่าเราจะเป็นแบบไม่ใช่จอดรถไว้หน้างานนะคะอันนี้เราซื้อตั๋วแบบอันนี้แบบว่าขับขับรถเข้าไปจอดในงานได้เลยนะคะเหมือนทุกปีเราก็ซื้อแบบนี้แต่เราอะไม่ได้มีโอกาสเอารถไปสักทีนี่เขาจะบอกเลยเรามาวันวันเสาร์ Saturday นะคะสามสิบห้าต่ออันนะสองอันก็เจ็ดสิบเหรียญนะสองพันกว่าเฉพาะค่าเข้ามันบางคนไม่รู้คิดว่าซื้ออันเดียวอ่ะสามารถคนซ้อนไปได้ด้วยไม่ใช่นะทุกคนคือคนขับกับคนซ้อนต้องซื้อคนละอันนะ ไปกันต่ออันน่า เรามี นี่มันนี่อันนี้เป็น Lowrider เอส ที นะคะ FXRT ของเรานะคะเป็นเครื่อง Evolution ถือว่าเป็นเป็นโมเดลแรกเลยนะคะที่เขาทำ เอฟ เอ็กซ์ อาร์ มานะคะก็ปีหนึ่งเก้าแปดสี่นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็น รุ่นใหม่นะคะ
ที่มีไอ้โม่ง
ที่มีแบบเป็นรุ่นที่มีไอ้โม่งนะคะทุกคน
ครับ
จริงๆวิธีใส่หมวกที่ถูกต้องมันต้องยังไงมอสไม่มั่นใจต้องก้มไหมหรือว่าต้องเงยอย่างนี้ไปเลย อย่างนี้หูมันชอบหูพับอ่ะ ทำไมอ่ะปิดไอ้นี้หน่อยดิจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าพี่เขา เกิดอะไรขึ้น อ้าวสตาร์ทไม่ติดเฉยเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ลุ้นนะเมื่อกี้ว่ามันจะติดหรือไม่ติด เพราะว่าพี่ไก่ทองก็แอบบอกมานะ เขาอะไม่อยากจะแวะบ่อย เพราะว่ากลัวรถสตาร์ทไม่ติด แหมการแวะครั้งนี้เราก็แอบเสียวๆนะคะ เพราะว่ารถมันก็อย่างที่บอกนะ รถมันเก่า เอาเป็นว่าเราขับต่อไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็เห็นนี่ข้างหน้าเรานะ พวกพี่ๆทยอยมากันแล้วนะคะไปอีกไม่ไกลจ้ะ เดี๋ยวดูนะว่าเราจะเจอพี่ๆคันไหนบ้าง ตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้วค่ะ เจอแล้วพวกเราแน่จอดรอเราอยู่แน่ๆเลยนะเพื่อน โอเคก็เดี๋ยวขับไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อนอ้าว อ้าวไม่รอกันเลยเหรอ เอาเพื่อนไปไปนู่นแล้ว นู่นเลยโอ้โหไม่รอกันเลยอ่ะโอ้โหเราก็ หลงนึกว่าเพื่อนรอแล้วดูนะทางมันเป็นทางเนินดูปั่นดูที่เขาปั่นจักรยานนะปั่นแบบแอดแอดเลยนะคะก็อย่างที่บอกนะรถเรามีปัญหามันบิดไม่ขึ้นแล้วพื้นมันก็เป็นภูเขามันเอียงนะคะเพราะว่างานเนี่ยมันอยู่ในหุบเขานะคะเราก็ต้องผ่านเขาไปหลายลูกอยู่เหมือนกันนะแล้วก็รถคันข้างหน้าทุกคนจะเป็นรถ Harley Davidson นะเขาเรียกรุ่นอะไรสักอย่างที่เป็นแบบแนววิบากอุ้ยนี่ขวามืออันนี้ก็เพื่อนเราอีกนะมากันเพียบเลยแหมคันต้องรอเราแน่เลย เอาไปไปไปอ้าวเลยอุ้ยนู่นเหมือนจะเป็นผู้หญิงขับด้วยนะโอ้โหไม่รอกันเลยอยากจะบอกว่าของจริงนี่เสียงก็หึ่มมากๆเลยนะทุกคนโอ้โหแต่ละคันไม่มีใครรอเรากันสักคนนี่ไงคันข้างหน้าที่มอสบอกนะคะที่เขาเป็นรถ Harley Davidson เห็นปะดู <laughs> เขาก็บิดเหมือนจะบิดไม่ค่อยขึ้นเหมือนเราเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคงั้นเราไม่ใช่มีปัญหาแค่คนเดียวแล้วนะคะซ้ายมือนี่อันนี้เพื่อนๆมาจากไหนกันเนี่ยอันนี้ฝั่งซ้ายแล้วก็แอบทักทายทักทายไงสไตล์แบบ biker เราก็ต้องทักทายกันหน่อยนี่พี่คันข้างหน้าอยากจะบอกว่าแต่งเต็มมากเลยนะคะพี่ไก่ทองบอกท่อเขาเนี่ยอย่างแรงแหมก็ต้องอ่ะทักทายสักหน่อยพอทักเสร็จแล้วเขาก็ไปจากเรา <laughs> ไม่มีใครรอเราเลยเว้ยอ่ะทุกคนใกล้ถึงแล้วเนี่ยข้างหน้านะคะเดี๋ยวเราผ่านเขาลูกนี้ไปก็ จะ ถึงงาน Born Free แล้วข้างหลังเราเนี่ยเพียบเลยแหมพวกเราเยอะพวกเราเยอะ ทางเหลือแค่เอ่อสองเลนนะคะมันจะเข้ามาทางหุบเขานะคะแล้วก็ดูถึงแม้ว่าทางมันจะดูแบบกันดารนะหมายถึงว่าห้อมล้อมไปด้วยภูเขาแต่ว่าเนี่ยเขาตีเส้นแบบชัดแจ๋วเลยนะไม่ใช่ว่าทำไว้สำหรับงาน Born Free นะแต่ว่าเส้นนี้เขาบอกว่าขับไปเรื่อยๆเนี่ยเหมาะมากอะในการขับรถมอเตอร์ไซค์อะมันมีแบบวิวสวยๆให้เห็นเยอะเลยมาเราเลี้ยวเข้าไปกันดีกว่านะคะ พวกเราเยอะพวกเราเยอะขายดีวันนี้มอสไปกินแตก ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วจ้า ก็แค่โชว์ wristband นะคะว่าเรา ซื้อแบบขับมอเตอร์ไซค์เข้าได้แล้วนะคะ เนี่ยปกตินะคะรถที่ไม่ได้เข้างานเนี่ยเขาจะให้จอดด้านขวา แต่ว่าปีนี้เห็นไหมเขาย้ายมาอยู่มุมตรงนี้นะคะ มันก็จะเห็นรถจอดอะไกลๆตรงลานที่ไม่มีหญ้านะคะ มาเข้างานกัน มาแต่เช้าเลย อืม อ่ารถจอดนานแล้ว แต่พี่ไก่ทองอ่ะหาเกียร์ว่างไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าเกียร์มีปัญหานะคะ กดยากกดเย็นเนี่ยดูพี่ข้างๆเขาก็ลุ้นไปกับเรานะ ได้แล้วถึงก็มีเฮกัน ฮะเก้าโมงแล้วเหรอ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวมอสจะพาเดินดูในงานนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศอ่ะมอสทำคลิป Born Free ก่อนหน้านี้แยกไว้เนาะก็สามารถไปดูได้เดี๋ยวมอสจะแปะไว้ตรงนี้นะคะ ยังอยู่กับมอสนะ เดี๋ยวเราขากลับแล้วก็ขับรถกลับกันอีก ปีนี้ไม่ค่อยมีใครมานั่งดู โอ้ตอนนี้คนเยอะมากนะทุกคนตอนที่เรามายังโล่งๆตอนนี้คือมองไปเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์จอดกันเต็มไปหมดนะทั้งในทั้งนอกอะไรไม่รู้แล้วของขายเยอะมากเรายังไม่ได้แนะนำพี่ชาละวันเลยนะเพราะว่าใครก็น่าจะเห็นตอนที่เราไปมาแล้วเนาะแล้วก็เราก็มีแต่งเพิ่มไปนะคะดิสเบรกใช่ไหมตอนแรกมันมีอันเดียวแล้วก็เพิ่มมาเป็นดิสเบรกคู่นะคะก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ตรงข้างหน้าตรงนี้เราก็เพิ่มแนวขับสไตล์ให้มันยกขึ้นมาเพราะของเก่าอ่ะมันจะต่ำมากทุกคนเห็นปะไอเขาเรียกว่าไม้ไอให้มันดูแบบยกยกขึ้นมาแล้วก็จะมีพวกใส่อะไรเพิ่มเอออันนี้ cover ข้างนะคะอันนี้เป็นน้องของคนไทยนะคะ มอสก็เอ่อได้มาจากน้องคนไทยนะคะซื้อมา แล้วก็ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ <laughs> FXR นะอะไรนะหนึ่งเก้าแปดสี่ก็เดี๋ยวเราขับกลับกันนะแดดเพียหืมแรงมากจริงๆเลยอะแต่ว่าคนเขายังเพิ่งมานะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็กลับแล้วเนาะเพราะว่าถ้าขากลับพร้อมกันหลุมมันจะแบบรถติดนะคะ มาทุกคนได้เวลากลับ ซื้อของมาก็ต้องเอามันขนไปด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องซอกแซกไปขึ้นแล้วนะ แป๊บนึง นี่ ค่ะ
All right, safe, brother. Yeah, thanks, man.
อ่ะเรากลับช่วงบ่ายๆนะคะ คนกำลังเยอะๆนี่แหละ เรากลับตอนนี้นี่แหละ แล้วก็ก็ต้องกลับทางเข้ามานะ <laughs> ทุกคนแล้วดูคนเยอะจริงๆค่ะ กลับเห็นปะ รถเต็มลานเลยนะ เราก็ต้องค่อยๆซอกแซกไปซอกแซกไปนะ นี่เราก็ฝ่ากลางดงไปเลยนะ เห็นพี่ๆเขาดูแบบดุๆอย่างนี้ แต่ทุกคนแบบน่ารักนะคะ ใจดีกันมาก แล้วก็งานนี้นะคะ งาน Born Free เขาบอกว่าทุกคนห้าม no pad นะคะ ห้ามเอ่อใส่เสื้ออะไรที่เป็นโลโก้นะคะ คือทุกคนเนี่ยขอแค่มาด้วยใจนะคะ รถจะยี่ห้อไหนก็ช่างนะคะ เรียกว่าเป็นงานที่รวมรถ custom นี่ก็ยังมีนี่กลุ่มพี่ๆ chopper นะคะกำลังมากัน คือเที่ยงๆเนี่ยก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะ เห็นไหมเนี่ยเขาก็ยังมากันเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าช่วงเช้าเนี่ยตรงเนี้ยขาเข้าเนี่ยมันจะรถติดนะคะ ขากลับแดดก็ ร้อนเอาเรื่องนะ แต่ว่าอุณหภูมิมันเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ องศานิดๆนะคะ มีแดดแต่มันก็มีลมเย็นๆนะคะ มอสก็เลยเลือกใส่เสื้อหนังมานะทุกคน แล้วก็ข้างๆเนี่ยบรรยากาศก็เป็นแบบภูเขาเย็นๆนะคะ เห็นพี่ๆเขาก็ยังขับเข้างานกันเรื่อยๆนะคะ รอบนี้เนี่ยมอสเอ่อคุยกับพี่ไกรทองว่าเราอาจจะไม่แวะแล้วนะ เพราะพี่ไกรทองบอกว่ากลัวรถจะดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะ แล้วก็จะขับยาวๆกันเข้าไปในเมืองเลยนะคะ มาได้เวลาขึ้น freeway ทางด่วนกันค่ะ ก็เป็น Interstate ไฟว์ นะคะ หรือว่า ไอ ไฟว์ นะคะ เส้นเดิมที่เรามาเลย รู้สึกว่าช่วงเที่ยงๆบ่ายๆ รถจะเยอะนะคะ ทุกคนเห็นไหม เออ มอสลืมบอกไปเลยนะคะ เรื่องการใส่หมวกกันน็อกบนทางด่วนนะคะ เพราะว่ามีหลายคนสงสัยว่าเขาบังคับไหม คือต้องบอกว่าแต่ละรัฐในอเมริกาเนี่ยจะมีกฎเรื่องการใส่หมวกกันน็อกที่แตกต่างกันออกไปนะคะทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวให้ดูขวามือก่อน ดูรถบรรทุก รถพ่วงอะไรเขาที่นี่ดู คันมันทั้งใหญ่ทั้งยาวนะ โอ้โห อ่ะ แล้วขวามือนี้นะ อันนี้เป็น เอ่อ Citadel Outlet นะคะทุกคนนี่ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวลอสแอนเจลิสก็แวะมาช้อปปิ้งได้ มา มาต่อกันนะคะ ในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาบังคับให้ใส่หมวกกันน็อกนะคะ จะต้องเป็นแบบ dot approve นะคะ ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนเนี่ยต้องใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบเท่านั้นนะคะ ส่วนรัฐที่ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกก็มีนะ เขาไม่ได้บังคับนะ ก็คือรัฐอิลลินอยส์ ไอโอวา แล้วก็นิวแฮมป์เชียร์นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายรัฐเลย ถ้าเกิดว่าอายุเกิน สิบแปด ก็ไม่บังคับใส่หมวกนะคะอย่างยกตัวอย่างนะ อย่างฟลอริดา เท็กซัส เนวาดา นะคะ รวมถึงเซาท์ดาโกตา สถานที่จัดงานสเตอร์จีสด้วย ก็คือไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ก็คือแต่ละรัฐเนี่ยกฎระเบียบจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แปลว่ารัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็อาจจะ เกิดอุบัติเหตุอะไรเยอะกว่าหรือเปล่า และที่สำคัญเนี่ยว่าอนุญาตให้ขับแบบซอกแซกอะไรได้อีก เพราะฉะนั้นใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมันก็ safe ที่สุดแล้วเนาะ เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน ขากลับรถมันติดนะแล้วนี่มอสมีถุงไอ้นี่นะมอสก็นั่งเกร็งๆนะคะ จับอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มือขวาก็ต้องจับกล้องนะคะ แล้วรู้สึกว่า รถขากลับเนี่ยมันจะเสียงดังผิดปกติ แล้วมันก็สั่นมากๆเลยนะทุกคน เนี่ยมอสแบบพยายามจะมองอะไรตอนนี้มันแบบมันมันสั่นจนเรามองแบบไม่ถนัดเลยอะค่ะ ไม่เชื่อทุกคนลองช่วยกันฟังว่ามันเสียงมันดูแปลกๆไหม ทุกคน ถึงแล้ว อยากจะบอกว่าตอนนี้ขาชามาก รู้สึกว่ารถมันสั่นมากเลยอ่ะ คือความร้อนแดดอ่ะ ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ สภาพไม่รู้เป็นยังไงแล้ว ความร้อนไม่เท่าไหร่ เพราะ ทนได้แต่ว่านั่งอะแล้วรถมันสั่นแล้วมันก็เขย่าอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอมันต้องวิ่งเลนซ้ายสุดบน freeway มันเร็วลมมันก็แรงมอสคือแทบจะไม่ได้เอากล้องออกมาถ่ายเลยนะคะเจ็บก้นกบมากเลยทุกคนมอสก็ขยับไม่ได้แล้วเรามีถุงอะที่ ที่ถือมามันก็มันไม่ไม่ค่อยถนัด แล้วก็สำคัญนะทุกคนอย่าขำนะ จะบอกว่า คือนั่งมาไม่ได้หุบปากเลยอะเพราะว่ามันสั่นพอเราหุบปากแล้วฟันมันกระแทกกันอย่างเงี้ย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 ไม่ได้มันต้องอ้าปากอย่างเงี้ยแล้วก็ ตามอสอะตอนถ่ายมองอะไรแล้วมันมีป้ายใช่ไหมตามันเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคนนี่ยังคิดอยู่เลยตาจะเขหรือเปล่าเนี่ยนั่งอะก็ ถือว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงถ้าหนึ่งชั่วโมงได้ปะ หนึ่งชั่วโมงที่ทรมานอยู่เหมือนกันนะสำหรับรถเก่า <laughs> ถ้ารถใหม่นิ่มๆมันก็คงจะนั่งแบบฟินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากเป็นหนึ่งชั่วโมงเหมือนนั่งมาสิบชั่วโมงอะทุกคนโอเคก็โอเค ให้มันรู้ไปนะเพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้มอสเคยไปกับพี่ๆกลุ่มแมทฮอคนะคะนานมากแล้วอันนั้นซ้อนรถแต่ว่าเป็น รถพีเอสนะแต่ว่าเป็นเป็นรถใหม่มันมันรู้สึกมันไม่ได้เจ็บแบบ ทรมานแบบเนี้ยรู้สึกอันนี้น่าจะเพราะรถสั่นแหละทุกคนโอเคยังไงก็ ฝากกดให้กำลังใจมอสด้วยนะคะกดไลค์นะคะกด support กันได้นะคะแล้วก็ไปตามได้ที่ ไอ จี นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ Moto นะคะตอนนี้มอสก็มีทำ ไอ จี แยกมานะสำหรับใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องรถ chopper หรือว่ารถ Harley Davidson รถ FXRT ค่ะคันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีอัปเดต กันเรื่อยๆนะจ๊ะโอเคตอนนี้รถดังแปะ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 แล้วน่าจะเพราะมันร้อนใช่ไหมโอเคบ๊ายบาย